ติดตั้ง กล่องบล็อก เครื่องซักผ้าครับ ผมใช้บล็อก กันน้ำครับ จะยิงบล็อกกันน้ำไว้ก่อนครับ
กล่องกันน้ำ
ยิงทั้งสี่ตัวเลยนะครับ เพื่อความแข็งแรง ยิงขาก้ามปูไว้ครับ จะใส่ท่อครับ ท่อสายไฟ วัดดู ก่อนครับ ให้พอดี วัดระดับท่อครับ นะครับตัดท่อมาแล้วร้อย ใส่สายไว้แล้วครับ แล้วก็เอา ท่อเข้าขาครับ ขาก้ามปู ผมใส่ เป็นปลั๊ก กาวครับ จะมีสามรูครับ ปลั๊กกาว ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ